นี่ทุกคนอยากเห็นพีระมิดของจริงกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า สวัสดีค่ะวิเจ Channel Point of View ค่ะ เราเล่าถึงอียิปต์เล่าถึงพีระมิดกันมาเยอะมาก แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นของจริง วันนี้วิวก็เลยคิดว่าวิวอยากจะพาทุกคนไปดูพีระมิดไปดูสฟิงซ์และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นถ้าพร้อมจะเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปกันเลย
คำเตือน คลิปนี้มีหลายจุดมากที่วิวออกเสียงไม่ตรงกับข้อความที่เขียน บางจุดฟังไกด์สำเนียงอียิปต์มา บางจุดเหนื่อยจนเบลอ ดังนั้นถ้าออกเสียงไม่ตรงกับข้อความ เชื่อข้อความนะคะ หลังจากทริปที่แล้วเนี่ยนะคะวิวพาทุกคนไปเยี่ยมชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่อย่างเพตรา วันนี้วิวพาทุกคนบินต่อมาอีกหน่อยนึงค่ะ มาชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณเพียงหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่นะคะ นั่นก็คือมหาพีระมิดแห่งกิซ่านั่นเองค่ะ
เอาละทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงอินเดียแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่อินเดียนี่นี่อยู่อียิปต์แล้ว เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงอียิปต์เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในตลาดใหญ่ของอียิปต์เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพวกมัสยงมัสยิดอะไรกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปพีระมิดที่หลังค่ะ เดี๋ยววิวเก็บภาพมาฝากนะคะ อ่ะข่าวร้ายทุกคนหลังจากเดินมาตั้งนานนะคะมัสยิดอัลฮาซาวปิดจ้าเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วมันก็เป็นช่วงที่มันมีเหตุการณ์ที่อิสราเอลปาเลสไตน์ด้วย เนื่องจากมัสยิดมันอยู่ติดกับมหาลัยเขาไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องอะไรต่างๆนะคะ มันก็เลยมีความแบบเข้มนิดนึงก็ปิด
มัสยิดปิดไม่เป็นไรนะคะ เราก็ไปช้อปปิ้งกันเล็กน้อยเอาบรรยากาศที่ตลาดคานเอลคาลิลีนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์พอกรุบกริบค่ะ แล้วก็รีบนอนดีกว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะรีบตื่นแต่เช้าไปผจญภัยที่กิซ่ากันค่ะ
ก่อนไปไหนก็ตามกินข้าวก่อนแล้วบอกเลยว่าตอนนี้กินเยอะมาก เพราะว่าเป็นอาหารเช้า กินไปประมาณสามจานแล้ว คือกินเหมือนกินสำหรับอาหารทั้งวัน เพราะว่าไม่มั่นใจในตัวเองว่าไปตรงพีระมิดแล้วจะกินได้ไหมเชอเพิ่งเคยเห็น rice honey ลองดีกว่าลองลองลอง เจอมันแปลกมากเลยอ่ะมันเหลวมาก เหมือนซีอิ๊วดำเลยอ่ะ เหมือนซีอิ๊วดำผสมน้ำลูกสำรองอ่ะ ใครรู้จักลูกสำรองปะอารมณ์นั้นเลยอ่ะ เจอกัน ทุกคนดูข้างหลังนั่นสิ ถึงแล้วทุกคนพีระมิดนะคะ ของจริงแบบของจริงที่สุดเลยที่เป็นไปได้นะคะ น่าจะใหญ่ที่สุดในแบบหมู่ The Great Pyramid เลยก็คือพีระมิดคูฟูนะคะ แล้วก็ด้านข้างคือพีระมิดคาฟรานะ มันใหญ่จริงๆทุกคนใหญ่มากนะคะ
จริงๆ แล้วแถวเนี้ยมีพีระมิดหลายหลังนะคะ แต่ว่า The Great Pyramid of Giza หรือว่าพีระมิดหลังใหญ่ที่สุดในโลกก็คือพีระมิดของฟาโรห์คูฟู ที่สร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช หรือว่านับถึงตอนนี้ก็ประมาณ สี่ สี่พัน ปีไปแล้วค่ะ สร้างตั้งแต่ยุคแรกๆของอียิปต์สมัยแบบราชวงศ์เก่าเลย ถึงขนาดที่มีคนเคยคำนวณเอาไว้เลยนะ บอกว่าคลีโอพัตราที่เจ็ดที่แบบดังๆเนี่ยนะคะ นับเป็นปีแล้วเนี่ยคลีโอพัตรายังใกล้ชิดกว่าพวกเรามากกว่าใกล้ชิดกับพีระมิดคูฟูเลยนะคะ ดังนั้นเนื่องจากความเก่าแก่มากๆ เราก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับฟาโรห์คูฟูเลยค่ะ แถมยังไม่ค่อยเหลือวัตถุโบราณอะไรไว้ให้ศึกษาด้วยนะ นอกจากรูปสลักงาช้างจิ๋วๆชิ้นเดียว ขัดกับพีระมิดใหญ่โตของท่านจริงๆนะคะ
หลายคนเข้าใจว่าพีระมิดทั้งหมดนี่อยู่ในอียิปต์นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ อย่างที่เคยเล่าไปเลยว่าอียิปต์เนี่ยมีพีระมิดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด หลังจุดสักลักษณะนามหนึ่งนะ แต่ว่าที่ที่มีเยอะกว่าคือในซูดานนะคะ ที่จะมีประมาณ สามร้อย ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนซูดานกับอียิปต์ก็คือเป็นดินแดนเดียวกันใช่ไหมก่อนที่จะแบบโดน divide conquer อะไรยุคแบบอังกฤษเข้ามานะคะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพีระมิดนะคะ ที่เราสามารถมาเรียนรู้ได้ที่นี่ก็คือนอกจากความยิ่งใหญ่ของพีระมิดที่มันใหญ่มากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในโลกอยู่เป็นแบบ สามพัน ปีนะคะ ก่อนที่ในช่วงแค่แบบต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เท่านั้นถึงจะมีสิ่งปลูกสร้างใหม่มาชนะได้นะคะ เขาจัดการคนยังไงในการมาสร้างพีระมิด เพราะว่าพีระมิดเนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ และอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดสมัยเด็กๆว่าแบบเฮ้ยพีระมิดใช้ทาสสร้างอะไรนี่ไม่ใช่นะคะเป็นงานจ้างนะ คือเขาใช้คนเนี่ยจำนวนมากๆมากๆจริงๆในการมารุมกันสร้างพีระมิด แต่ว่าไม่ใช่มากตลอดปี เพราะว่าจะมากเป็นพิเศษในช่วงหน้าร้อนนะ เนื่องจากว่าแถวเนี้ยน้ำจากแม่น้ำไนล์มันจะท่วมหมดเลย แล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะคะในช่วงหน้าร้อน ดังนั้นเขาก็จะมาทำงานสร้างพีระมิดกัน ส่วนตอนช่วงอื่นเนี่ยเขาก็จะแบบไปทำอย่างอื่นกันนะคะ ทีเนี้ยในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาเนี่ยนะคะเขาก็จะมารวมตัวกันแบบห้าแสนล้านคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาสร้างพีระมิดนะเขาทำงานกันเป็นระบบมาก คือเดือนของอียิปต์เนี่ยมันจะมี สามสิบ วัน แต่ว่ามันจะแบ่งเป็น สาม อาทิตย์ อาทิตย์ละ สิบ วันนะคะ คนที่มาสร้างพีระมิดเนี่ยเขาจะทำงานกัน สอง สัปดาห์แล้วก็พัก หนึ่ง สัปดาห์เนาะ โดยที่ระหว่างนั้นน่ะเขาก็จะทำงานเป็นกะกัน แล้วเขาจะมีใบที่แบบเขียนกันละเอียดมากว่าใครทำงานตอนนี้ตอนไหนใครไม่ทำงานเพื่อที่จะได้จ่ายค่าจ้างถูกนะ แล้วยังไม่พอถ้าสมมติว่าคุณมาทำงานที่เนี่ยแล้วป่วยก็จะแบบมีเหมือนห้องพยาบาลอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แล้วก็มีการลางานเกิดขึ้นได้ ก็จะแบบได้ใบว่าแบบ sick leave ประมาณว่าโอ๊ยอันนี้หมอเขียนใบรับรองแพทย์ให้ว่าสามารถหยุดงานได้ แล้วก็ยังได้รับเงินเหมือนเดิมนะคะ นี่ยังไม่นับเรื่องการจัดการอาหารหรือว่าน้ำของคนที่มาตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยก็คือพาครอบครัวมาด้วยพาอะไรมาด้วย ก็คือยิ่งใหญ่มากสุดมากจริงมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาใกล้พีระมิดมากขึ้นแล้วทุกคนมันใหญ่มากเลยพอเข้าไปใกล้แบบนี้ นอกจากเข้ามาใกล้พีระมิดมากขึ้นนะคะ เราก็เข้ามาใกล้แก๊ง scam มากขึ้นด้วยดังนั้น อาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะคะเพราะว่าแถวนี้คือแบบเมืองหลวงแห่ง scam โลกเลยนะคะ เข้ามาระยะประชิดพีระมิดแล้วทุกคนจะเห็นว่าหินหนึ่งก้อนคือใหญ่มากเทียบกับความสูงวิว นี่คือหินหนึ่งก้อนนะทุกคนมันใหญ่มาก อันนี้น่าสนใจมากว่าเขาทำยังไงให้สามารถสร้างทั้งหมดนี้ได้ นี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเป็นเอลงเอเลี่ยนสร้างหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่มันมีวิธีของมันอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวขอไม่เล่าตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวไปเล่าตอนที่ไปลักซอร์เพราะว่ามันจะเห็นที่มาที่ไป ร่องรอยหลักฐานการสร้างอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ ก็คือพีระมิดเนี่ยแต่ก่อนมันไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือมันจะเคลือบเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยหินปูน เพราะว่ามันมีหลักฐานว่าแบบมีเหมืองหินปูนแถวนี้แล้วเขาก็เขียนจดเอาไว้ว่าเฮ้ยฉันขนหินปูนมาสร้างพีระมิดนู่นนี่นั่น ซึ่งภาพสมัยก่อนมันจะอลังมากเพราะว่ายอดพีระมิดเนี่ยมันจะเป็นสีทองทุกคนสามเหลี่ยมแบบทองคำเลยนะคะ ในขณะที่ตัวพีระมิดจะเป็นสีขาว แล้วก็พื้นบริเวณนี้มันจะเป็นพวกขุยอะไรต่างๆ ที่แม่น้ำไนล์อ่ะท่วมขึ้นมาแล้วก็พัดพามาจะเป็นสีดำดังนั้นมันคือสามสีที่ตัดกันสวยมากก่อนที่มันจะกลายมาเป็นทะเลทรายแบบปัจจุบันนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นพีระมิดด้านนอกคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่พอเพราะว่าวิวจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในพีระมิดคูฟูค่ะ
และที่บอกว่าใหญ่โตเนี่ยเผื่อใครดูจากภาพแล้วไม่ get นะว่าใหญ่ขนาดไหนพีระมิดที่วิวกำลังปีนขึ้นไปเนี่ยสูงจากฐานถึงยอด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ถ้านับว่าตึกชั้นหนึ่งสูง สามจุดห้า เมตร มหาพีระมิดเนี่ยก็คือสูงเท่ากับตึก สี่สิบ ชั้นจ้า
สภาพตอนนี้ก็คือเหมือนสวนสนุกอะที่ออกคิวไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคืออะไรยังไงนะ ทุกคนก็คือเดินสวนออกมาแล้วก็ทำหน้าแบบ <gasps> ไม่ไหวแล้ว fresh air อากาศอยู่ไหน ดังนั้นไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงเหมือนกันไปค่อยๆเดินโอ้มันต้องปีนไปข้างบนด้วยเป็นแบบบันไดขึ้นไปข้างบนนี้นะทุกคนตอนนี้ก็คือเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงละคือมันต้องปีนขึ้นไปข้างบนเป็นบันไดและบันไดชันมาก ในขณะที่คุณวิวไม่ชอบบันไดอุ้ย ทางแคบมาก เดี๋ยวน่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันวิบากเกินนะทุกคนแต่ให้เห็นทางตรงนี้แหละ
จะบอกว่าภายในมหาพีระมิดเนี่ยนักโบราณคดียังงงๆกันอยู่เลยนะคะว่าทำไมทางเดินมันแปลกๆ คือปกติแล้วเนี่ยทางเข้าหลักของมหาพีระมิดจะอยู่อีกทางหนึ่งสูงจากฐานมาประมาณ สิบเจ็ด เมตร ทางที่วิวเพิ่งเข้ามาตรงที่ขรุขระขรุขระเนี่ยมันไม่ใช่ทางเข้าจริงนะคะ มันคือทางที่โจรเจาะเข้ามาค่ะ เพราะว่าทางเข้าจริงอ่ะปิดตายไปตั้งแต่ตอนหลังที่มหาพีระมิดสร้างเสร็จแล้ว ซึ่งทางที่วิวกำลังเดินเข้ามาทุกคนมันเตี้ยมากแคบมากต้องย่อตัวตลอดเวลานะคะเรียกได้ว่าตัดกำลังกันโหดมากเลยตรงนี้ แล้วตอนขึ้นว่ายากแล้วนะสภาพเหมือนสควอชไต่พื้นเอียงอะนึกสภาพตอนลงสิจ๊ะเออมีหน้าละทุกคนที่เดินสวนมาถึงแบบกรีดร้อง หลังจากปีนทางที่โจรเจาะมาสักพักนะ เราก็จะเจอกับทางเดินที่แท้จริงในพีระมิดแล้วค่ะ ก็ได้ยืดตัวตรงสักที เพราะว่าตรงนี้ก็คือส่วนที่เรียกว่า Grand Gallery นะคะ สูงมากทุกคนเป็นทางเดินใหญ่เลยแหละ แล้วก็เอียงลาดชัน ซึ่งจากข่าวเมื่อไม่นานมาเนี้ยมันมีโครงการที่เขาสแกนมหาพีระมิดนะว่าเอ๊ะมันมีตรงไหนที่ยังไม่ได้สำรวจหรือเปล่า เขาอะสแกนพบที่ว่างขนาดใหญ่ในมหาพีระมิดนะคะ ที่เขายังไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไร ไอ้ตรงที่เขาสแกนเจอมันคือเหนือหัววิวตอนนี้เลยค่ะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าเจาะเข้าไปดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าหรือยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ จริงๆ ถ้าไม่นับอันที่ยังไม่ได้เจาะไปเนี่ย เท่าที่เขาเจอมาแล้วนะคะ ในมหาพีระมิดอะยังมีห้องอื่นอยู่อีกสองห้องที่ไม่ได้มีมัมมี่อะไรอยู่เลย นักโบราณคดีเขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำห้องนี้ไว้ทำไมไว้เก็บศพเหรอแต่มันก็ไม่มีอะไรเก็บไงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เปิดให้เราชมดังนั้น เรามุ่งหน้าไปที่ห้องหลักเลยดีกว่าค่ะ
ขาตึงแบบนวดแผนโบราณควรเข้าสปอนคลิปนี้
ลอดจากแกรนด์แกลเลอรี่มาหนึ่งเฮือกสั้นๆนะคะ เราก็มาเจอกับ King's Chamber ค่ะ หรือว่าที่ฝังพระศพของฟาโรห์คูฟูค่ะ ที่บอกว่าที่ฝังพระศพก็คือแค่ที่ฝังพระศพจริงๆนะ เพราะว่ามัมมี่ไม่อยู่แล้วเหลือแต่โลงค่ะ
หลุมของฟาโรห์คูฟูมีแค่นี้เลยใครเตือนว่าอย่ามาอย่าหาทำมันทรมานมากมันมีอีกหลายที่ที่วิวไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันถ่ายไม่ได้ไม่ใช่ว่าเขาห้ามแต่ว่ามือไม่ว่างแล้วมันยากมาก นี่นะคะพีระมิดที่แบบยิ่งใหญ่ข้างในคือบรรจุสิ่งนี้นะคะ เข้าใจคำว่า แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อะทุกคนขาสั่นเลยอะมันสุดมากเวลาบอกว่ายากไม่ใช่เรื่องเล่นๆขาขึ้นยากแล้วขาลงคือบ้าไปแล้วบ้าแบบบ้าไปเลยอะเคยเห็นพี่วนขนาดนี้ออกช่องไหมไม่เคยตอนนี้ขาสั่นขาสั่นแบบสั่นเลยบ้ามากตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากพีระมิดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะไปขี่อูฐกันเพราะว่าเราไปดูมุมพาโนรามาไปดูพีระมิดเรียงกันนะคะซึ่งวิบากมากวันนี้แต่ว่าเพื่ออียิปต์ที่เราอ่านมาตลอดทำได้จ้ะไป
เนื่องจากพีระมิดใหญ่โตจริงๆ ดังนั้นถ้าอยากถ่ายรูปให้เห็นพีระมิดสวยๆนะคะ เราต้องออกไปไกลๆหน่อยให้แบบกลางทะเลทรายเลยค่ะ ดังนั้นเดินไปคงไม่ไหวนะคะ ก็ขี่อูฐไปเลยสิจ๊ะ อ่ะอ่ะใครยังไม่เคยขี่อูฐอย่าขำวิวไป มันน่ากลัวเถอะทุกคน อูฐไม่เหมือนม้านะคะ อูฐคือสูง หนึ่งจุดแปด เมตรจ้า พอบวกกับความสูงตัววิวเองไปก็คือ สาม เมตรกว่าไปเลย นึกสภาพว่าอยู่ดีๆเราก็วืดจากพื้นขึ้นไป สาม เมตร น่ากลัวนะทุกคน แล้วเวลาอูฐลุกนี่ก็คือมันไม่ได้ลุกทีเดียวพรวดนะ แต่ว่ามันพับขาหน้าลุก มันพับขาหลังลุก ก็คือน่ากลัวมากค่ะ
นี่นะคะทุกคนเหล่าเพื่อนของเราที่อยู่กันมาครึ่งชั่วโมงแล้วบอกเลยว่าตัวของวิวก็คือดื้อมากอยู่ดีก็เอาหัวไปไถชาวบ้านสาวเดินผ่านมองนู่นมองนี่คือไม่ได้มีสมาธิอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เกรงใจคนที่กลัวอูฐเลยนะฮะ <laughs> นี่จ้ะ เป็นพีระมิดเขาบอกว่าเก้าลูกเรียงกันนะแต่มันมีลูกเล็กๆที่แบบแตกๆอยู่ด้วยดังนั้นหลักๆก็คือเห็นสามลูกนะคะซึ่งสามลูกเนี้ยก็คือเป็นพ่อเป็นลูกและเป็นหลานกันนะคะ
Session นี้ขออนุญาตไม่เล่าอะไรมากนะคะ ขอใช้เวลาตรงนี้ถ่ายรูปสวยๆ อย่างเต็มที่ไปฝากทุกคนดีกว่า ใครสนใจอยากดูรูปสวยๆ จากทริปอียิปต์และจอร์แดนของวิวก็ติดตามได้ใน ไอ จี ของวิวนะคะ
ลงจากอูฐมานะคะเราก็มาต่ออีกที่นึงก็คือเราจะมาดูสฟิงซ์ของจริงวิวเคยเล่าเกี่ยวกับปริศนาสฟิงซ์ไปนะและวิวก็ไม่เคยเห็นของจริงวันนี้ก็เลยต้องพาทุกคนมาให้เห็นแต่ว่าน่าจะไม่เล่าอะไรมากเพราะว่าอันนั้นเราไปครบมากๆที่จะครบได้แล้วนะคะนี่เห็นแล้วสฟิงซ์สฟิงซ์สฟิงซ์แต่เราต้องรีบเดินนิดนึงเพราะว่าเราขี่อูฐนานไปหน่อยตอนนี้คือสี่โมงแล้วจริงๆมันปิดสี่โมงแต่วันนี้น่าจะเป็นช่วงปีใหม่คนก็เลยแบบเยอะเขาเลยยังไม่ปิดเพราะฉะนั้นรีบเข้าไปข้างในดีกว่าตอนนี้เราก็เดินมากำลังจะเข้าทางเข้าสฟิงซ์แล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กับพีระมิดขนาดนั้นต้องนั่งรถมานะคะแล้วก็ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงพีระมิดหลังที่สองหรือว่าพีระมิดของฟาโรห์เคเฟเขาบอกว่าน่าจะเข้าสุสานนี้นะไปดูข้างในกัน นี่ทุกคนอย่างแรกที่เราจะเจอนะคะ ก็คือวิหารอะไรสักอย่าง ซึ่งจริงๆ นี่คือสถานที่ที่เขาเอาไว้ทำมัมมี่ค่ะ และของตรงนี้ก็จะเป็นของฟาโรห์คาฟานะคะ ที่มาทำไว้ตรงนี้ก็คือเอาโต๊ะมาตั้ง แล้วก็ทำตามกระบวนการที่วิวเคยเล่าไปเลยค่ะ คนเยอะมากทุกคนคนเป็นล้านเลยนะคะโอ้วิวเห็นแล้วทุกคน น้องสฟิงค์ไม่น้องแล้วเป็นคุณปู่แล้ว ทุกคนคะและนี่คือสฟิงค์จ้าเย่ เป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายมากกว่าจะได้มุมนี้ในการถ่ายสฟิงค์มานะคะ ทุกคนเมื่อกี้น่ากลัวมากภาพแบบฮาโลวีนเกาหลีลอยมาเลยอะคือเหมือนทางเข้าอะมันปิดแล้วเพราะว่ามันเย็นใช่ปะมันก็เลยมีคนอะแอบเข้าทางออกซึ่งมันเล็กมากแล้วทุกคนก็คืออัดกันแบบน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ ถ้าเป็นไปได้พยายามเลือกวันที่คนน้อยแล้วมานะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆ แล้วมันไม่มีการจัดระเบียบอะไรเลย แต่ว่าสฟิงค์มันเป็นจุดสุดท้ายแล้วไงที่แบบว่าเป็น route ของมันนะคะ ดังนั้นทุกคนที่แบบจะจบทัวร์ก็ต้องมาจบที่สฟิงค์อะและมันเป็นสิ่งที่แบบต้องดูไงแต่ตอนนี้เรามาอีกมุมหนึ่งก็คือมุมด้านหน้าสฟิงค์นะคะเราจะเห็นสฟิงค์คู่กับตัวพีระมิดเห็นไหมว่ามันไม่ได้ตรงกันเป๊ะๆอะมันจะเอียงออกมานิดนึง ไปดูปริศนาสฟิงค์รับรองจะ get เลยว่าอ๋อมันไม่ได้ตรงกัน และนี่นะคะทุกคนก็คือการพาเที่ยวมหาพีระมิดแห่งกิซ่าครบเลยนะคะ น่าจะทำให้ทุกคนเห็นภาพของอียิปต์แบบที่เราคุยๆกันไปในช่องได้มากขึ้นนะคะ
แต่ไม่ค่ะทุกคนมันยังไม่พอมันยังยาวไม่สะใจคลิปนี้ ดังนั้นวิวขอพักจากความสะบักสะบอมวันนี้นิดนึงแล้ว เดี๋ยววันรุ่งขึ้นวิวพาทุกคนไปเที่ยวต่อดีกว่าค่ะ
วันนี้เราจะมาดูจุดกำเนิดของพีระมิดกันว่า เฮ้ย ก่อนจะมาเป็นพีระมิดใหญ่ได้เท่าแบบที่กิซ่าเนี่ยเขามีวิวัฒนาการอะไรยังไงบ้าง และบอกเลยว่าเราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเราจะเข้าใจพีระมิดมากขึ้นค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะวิวอยู่ที่ซาคาร่าค่ะ ซึ่งเนี่ยคือจุดกำเนิดของพีระมิดทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณแรก ๆ ที่เขาเริ่มสร้างพีระมิดเลยตอนที่เทคโนโลยีเนี่ยยังไม่ได้สูงขนาดจะไปสร้างพีระมิดกีซ่าเนาะซึ่งทางเดินที่วิวเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ทางเดินที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ เป็นทางเดินที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยนู่นเลย เรายังไม่ได้ไปที่พีระมิดแรกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปพีระมิดของฟาโรห์อูนัสนะคะ ซึ่งทางเดินตรงนี้มันจะเป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างวิหารที่เขาเอาไว้ทำพิธีก่อนที่จะส่งมัมมี่เนี่ยเข้าไปที่บริเวณพีระมิดค่ะ คือต้องบอกว่าปกติเนี่ยอียิปต์จะแบ่งออกเป็นตะวันออกกับตะวันตกด้วยแม่น้ำไนล์นะคะ ซึ่งทางตะวันออกจะเป็นฝั่งที่ใช้ชีวิต ถ้าสมมติมีใครตายเขาก็จะส่งข้ามมาที่ฝั่งตะวันตก เพื่อเอามาทำมัมมงมัมมี่ใส่พีระมิดค่ะ เพราะว่าฝั่งตะวันตกเป็นฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินคนจะตายอะไรอย่างนี้ใช่ปะและเขาก็จะมาทำพิธีเปิดปากให้วิญญาณเข้าออกได้อะไรเงี้ยที่วิหารหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะเอาผ่านทางเดินเนี่ยที่เป็นแบบเหมือนทางเดินสู่ heaven นะคะ เพื่อไปที่พีระมิดนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าชีวิตของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยเขาผูกพันอยู่กับแม่น้ำไนล์จริงๆ เพราะว่าบริเวณอียิปต์เนี่ยอย่างที่ทุกคนเข้าใจเลยคือมันเป็นทะเลทราย แต่ว่าท่ามกลางทะเลทรายเนี่ยมันดันมีแม่น้ำไนล์ไหลผ่านนะคะ ซึ่งมันแปลกตั้งแต่เป็นแม่น้ำสายเดียวในโลกที่ไหลจากใต้ขึ้นเหนือและแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่น่าสนใจตรงเนี้ยคือพื้นที่รอบๆแม่น้ำไนล์มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่เพาะปลูกได้ ถ้าดูจากแผนที่เราจะเห็นเลยว่าต่อให้เป็นทุกวันเนี้ยคนอียิปต์ก็ยังเหมือนเมื่อหลายพันปีก่อนนะคะ คืออาศัยกระจุกตัวกันเป็นเส้นยาวๆเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวตามริมฝั่งแม่น้ำไนล์ไปเลยค่ะ แต่สิ่งที่คนสมัยก่อนกับคนสมัยนี้ต่างกันก็คือ สมัยนี้มันมีการสร้างเขื่อนไปแล้วนะคะ แม่น้ำไนล์ก็เลยไหลแทบจะเท่าเดิมตลอดปี ไม่เหมือนกับสมัยก่อนค่ะที่แม่น้ำไนล์มันจะมีฤดูน้ำหลากช่วงเวลาที่น้ำหลากเนี่ยน้ำมันก็จะท่วมมันก็จะพัดพาเอาดินตะกอนที่อุดมสมบูรณ์มาเมื่อน้ำลงมันก็จะเหลือดินดำๆเอาไว้นะคะเมล็ดพันธุ์ต่างๆมันก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาจากดินเป็นการก่อกำเนิดชีวิตใหม่จนเวลาผ่านไปเหล่าพืชพันธุ์ธัญญาหารก็เติบโตเต็มที่ให้เก็บเกี่ยวนะคะเข้าสู่ฤดูแล้งเหล่าพืชต่างๆก็จะตายจากไปรอวันที่น้ำมันจะหลากมาอีกรอบแล้ววัฏจักรมันก็จะวนแบบเนี้ยต่อไปต่อไปอีกรอบนะคะพอเขาเห็นแบบนี้ทุกปีบวกกับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำไนล์ทุกวันแล้วก็ตกที่ฝั่งตะวันตกทุกวันชาวอียิปต์เขาก็เลยคิดว่าเออชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนกับพืชพันธุ์ต่างๆหรือเหมือนกับพระอาทิตย์อ่ะเกิดมาแล้วใช้ชีวิตออกลูกออกหลานแล้วเมื่อตายไปอ่ะมันไม่ใช่การตายการจากลาแต่มันคือการไปรอวันที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็เลยมีแนวคิดการทำมัมมี่เพื่อว่าหลังจากเขาตายไปแล้วอ่ะเขาก็จะเตรียมพร้อมร่างแล้วก็ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเอาไว้รอวันที่เขาจะกลับมาในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเขาจะสลักเป็นรูปชีวิตประจำวัน อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นรูปการแบบหมักปลาทำปลาเค็มอะไรเงี้ยของเขานะคะ มาต่อก็จะเจอแบบเป่าแก้วอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเขาต้องการจะให้ผู้ตายเนี่ยจำได้ว่าเฮ้ยก่อนตายอ่ะฉันใช้ชีวิตอะไรยังไงมาก่อน เพื่อที่ว่าพอกลับมามีชีวิตอีกรอบนึงจะได้แบบอ้าฉันเคยใช้ชีวิตแบบนี้ตรงนี้ก็จะมีกระต่ายนะคะ มีกวาง มีหมาล่าสัตว์นี่ไงหมามันล่ากวางอย่างนี้ แล้วก็มีแม่กวางเลี้ยงลูกกวางอะไรเงี้ยเขาก็จะให้คนจำได้ว่าโอ้กลับมาแล้วชีวิตฉันเคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อน ที่ซาคาราเนี่ยนะคะ เนื่องจากทุกอนูของมันเนี่ยก็จะมีมัมมี่มีพีระมิดมีสิ่งปลูกสร้างอะไรสักอย่างคือที่นี่มันเป็นเมืองเก่ามากๆกว่ากว่าตรงบริเวณกีซ่าอีกนะคะ ดังนั้นมันก็จะมีอะไรที่เขายังขุดไม่เจออีกเพียบเลย ถ้าเรามาเราจะเห็นว่ายังมีคนงานเนี่ยขุดนั่นขุดนี่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังเจออะไรตลอดอย่างเมื่อกี้ตอนที่นั่งรถผ่านมาก็เจอบริเวณที่เขาเพิ่งเจอมัมมี่ไป สี่ร้อย ตัวนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณที่อยู่ของ High Priest หรือว่านักบวชแบบชั้นสูงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบริเวณที่เขาทำพิธีทำอะไรกันนะคะ ก็อันนี้ก็เพิ่งเจอเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเองนะ นี่ด้านหน้าพีระมิดนะคะ ก็จะเป็น funeral temple เอาไว้สำหรับทำพิธีบอกลาครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าไปในพีระมิดเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพีระมิดกันว่าของที่นี่เป็นยังไง เขาบอกว่ามันอลังกว่าของกีซ่าอีกทั้งๆที่กีซ่าเนี่ยตัวพีระมิดใหญ่แต่ข้างในไม่มีอะไร อันนี้มีเยอะเลยไปไปดูกัน
เอาละตอนนี้เราก็มาถึงพีระมิดของฟาโรห์อูนาสแล้วนะคะ ปีนลงมาง่ายหน่อยเมื่อเทียบกับคูฟูเมื่อวานนะ แต่ปัญหาคือขามันปวดไปแล้วไงทุกคน ดังนั้น ย่อนิดย่อหน่อยก็เอ้ย แต่ที่เราต้องยอมปวดขาเข้ามาดูก็เพราะว่า
นะคะก็จะเห็นอักษรฮีโรกลิฟิกเต็มเลยเพราะว่านี่คือที่แรกเลยนะคะที่เขาเจอฮีโรกลิฟิกเก่าที่สุดที่เจอได้ละอาจจะยังมีอีกไหมไม่รู้แต่ที่เนี่ยเก่าสุดตอนนี้
Unas O N A S Unas Dynasty five two thousand four hundred B C.
สิ่งหนึ่งที่วิวได้นะคะจากการมาอียิปต์เลยก็คือวิวอะสังเกตตัวอักษรเฮียโรกลิฟิกตัวหนึ่งออกแล้ว เป็นสิ่งที่เรียกว่าคาทุชค่ะ คือคาทุชเนี่ยจริงๆมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะแปลว่าลูกปืน เพราะดูหน้าตามันสิมันเหมือนลูกปืนไหมแต่จริงๆอะมันไม่ใช่ลูกปืนทุกคนมันคือสัญลักษณ์ของวงกลมอันเป็นนิรันดร์แบบวนกลับมาเกิดใหม่เกิดใหม่นะคะ สัญลักษณ์เนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของฟาโรห์แล้วก็ราชินีแห่งอียิปต์ค่ะ แปลว่าถ้าเราไปเห็นสัญลักษณ์นี้ แล้วมีอะไรก็ตามเขียนอยู่ข้างใน นั่นคือชื่อของฟาโรห์แล้วก็ชื่อของราชินีเท่านั้นนะคะ ซึ่งคนอื่นอ่ะไม่มีสิทธิ์มีชื่ออยู่ในนี้ แล้วที่คนดูแลพีระมิดชี้ให้เราดูเมื่อกี้ก็คือชื่อของฟาโรห์อูนัสที่เป็นเจ้าของพีระมิดนี้ล่ะค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าใครจะมาอียิปต์นะลงมาที่พีระมิดของอูนาชเนี่ยคุ้มกว่าไปที่ The Great Pyramid นะอันนี้ฟรีด้วยแล้วก็มีอะไรให้ดูเยอะกว่าอันนั้นคือทรมานอันนั้นคือเอา adventure นะคะมันมีการแกะสลักอยู่ทั่วเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามันสลักน้อยมากๆถ้าปิดไฟแล้วแบบส่องไฟมันจะเห็นชัดนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อนุญาตให้ปิดไฟแล้วเราก็เลยเห็นได้ประมาณนี้นะตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณหลุมศพของฟาโรห์อูนาชที่เขาเอาหินนะมาจากอัสวานมาทั้งก้อนเลยนะใหญ่มากๆคนอาจจะเข้าใจว่าฮีโรกลิฟิกสีเป็นแบบนี้นะคะจริงๆนี่สีจริงอยู่ข้างบนนี่อันนี้สีจริงที่ยังไม่พังไปนะคะจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้าทุกคนมองไปรอบๆจะเห็นว่าพีระมิดอะตั้งอยู่โดยที่มันไม่ได้มีอะไรอยู่ใกล้เลยมันคือมันมันตั้งอยู่ตรงนี้แล้วรอบๆก็คือแบบโล่งก่อนที่เขาจะเอาพีระมิดอื่นมา add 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 เพิ่มทีหลังเพราะว่ามันมีอันใหญ่แล้วนะคะตามที่ไกด์เราอธิบายนะซึ่งไกด์เราวันนี้โชคดีนิดนึงได้ไกด์เป็นอดีตอาจารย์ประวัติศาสตร์ของมหาลัยไคโรนะคะเขาบอกว่าเวลาสร้างพีระมิดเนี่ยเขาจะเลือกจากตำแหน่งดวงดาวด้วยประมาณว่าดูดาวแล้วตรงนั้นตรงนี้อันนี้คือจุดรวมพลังที่แบบพลังสูงที่สุดก็จะตั้งตรงนี้เลยอย่างพีระมิดกีซ่าเนี่ยก็จะมีแบบวันหนึ่งเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอะที่รวมพลังดาวสามดวงมาเรียงกันเหนือพีระมิดกีซ่าครั้งแรกในรอบ สองพัน ปีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่แหละตอนเขาเลือกตั้งพีระมิดเขาก็เลือกจากตำแหน่งดวงดาวอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงพีระมิดแห่งซาการ่าแล้วนะคะซึ่งหน้าตาจะแปลกกับพีระมิดอื่นนิดนึงเพราะว่าเป็นพีระมิดขั้นบันไดนะเนื่องจากนี่คือพีระมิดแบบแรกน่าจะแรกสุดๆเลยแหละเพราะว่าเขายังทดสอบอยู่ว่าเฮ้ยด้วยสถาปัตยกรรมด้วยวิศวกรรมสมัยนั้นนะจะสร้างพีระมิดยังไงไม่ให้มันถล่มลงมานะคะดังนั้นจะมาสร้างแบบเรียบๆแบบอันอื่นยังไม่ได้ก็เลยทำเป็นแบบขั้นบันไดไปก่อนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะพีระมิดเนี้ยจะชื่อว่าพีระมิดโจซาลนะคะของฟาโรห์โจซาลซึ่งสร้างอะไรต่างๆเป็นสัญลักษณ์มากมายเช่นอันนี้สร้างเป็นพีระมิดขึ้นมาตอนแรกสร้างไม่ใหญ่ด้วยนะสร้างแค่ตรงนี้ถึงตรงนี้เห็นขอบตรงนั้นป่ะคือเขาสร้างอ่ะแล้วมันใหญ่ไม่พอเขาก็เลยต่อนะคะแล้วค่อยต่อขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วเขาก็จะสร้างมาฝั่งนี้อันนี้สำหรับอียิปต์ตอนบนแล้วเขาก็จะสร้างอันนี้เป็นสัญลักษณ์สำหรับอียิปต์ตอนใต้ประมาณว่าฉันปกครองทั้งสองฝั่งเลยนะรอบๆพีระมิดนะคะเราจะเห็นว่าด้านบนอ่ะมีงูเห่านะคะโคบราเนี่ยปกป้องพีระมิดอยู่รอบๆรอบๆซึ่งถ้ากำแพงยังอยู่ก็คือจะมีรอบหมดเลยนะคะมีเฉพาะฟาโรห์คนนี้เลยนะคะคือเขาอ่ะต้องการแสดงความแข็งแกร่งให้กับคนที่ อยู่ใต้ปกครองเห็นว่าเฮ้ยฉันยังฟิตอยู่นะ เพราะว่าคอนเซ็ปต์ความเป็นฟาโรห์คือคุณต้องแข็งแกร่งแบบแข็งแกร่งมากๆใช่ปะสำหรับคนเนี้ยเขาใช้เทคนิคพิเศษก็คือเขาสร้างแท่นขึ้นมากลางลานนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบ complex เพื่อให้คนมารวมตัวกัน แล้วเขาก็จะเอาประชาชนหรือว่าพวกนักบวชต่างๆอะมานั่งอยู่บนแท่นตรงนู้น แท่นตรงกลางเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเป็น site ที่เขาจะโชว์ power ด้วยการทำอะไรรู้ป่ะวิ่งคุณทุกคนเขาจะวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งรอบอันนี้นะคะ วิ่งรอบรอบรอบเพื่อโชว์ว่าฉันยังฟิตอยู่ฉันยังวิ่งไหวอยู่ แล้วเขาก็จะจัดพิธีเนี้ยทุกประมาณ สามสิบ ปีนะคะ แต่ว่าหลังๆพอเขาแบบอายุเยอะแล้วเขาก็รู้ว่า สามสิบ ปีข้างหน้าฉันไม่อยู่แล้วแหละเขาก็เลยจัดแบบสั้นลงเอาแบบ สาม ปี สาม ปีมาวิ่งก็พอค่ะ ก็เป็นพิธีที่น่าสนใจเหมือนกันนะ อันนี้คือไกด์เล่าให้ฟังนะไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนกันเนี่ยที่นี่เป็นพีระมิดแห่งแรกที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าเขาเหมือนเขาขุดทางเข้าลงมาแบบหลายทางมากแล้วบางทางก็เข้ามาแล้วตันบางทางก็เข้ามาแล้วเจอของเจออะไรคือเหมือนเป็นแบบเขาวงกตอะทุกคนเพราะว่า skill การขโมยของของคนอียิปต์ก็คือโหดมากตั้งแต่สมัยแบบ ห้าพัน ปีที่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่นะคะทุกคนก็คือรายการ Point of View on Tour วันนี้ค่ะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่ปิดคลิปรอบนี้จะได้ใช้ไหมนะ เพราะว่าจริงๆแล้วปิดคลิปมาประมาณ สี่ รอบแล้วนะคะ แต่ว่าปิดคลิปไปปุ๊บคิดว่าไม่มีอะไรแล้วไปอีกก็เจออีกไปอีกก็เจออีกดังนั้นคลิป Point of View on Tour วันนี้มันก็เลยยาวหน่อยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ ก็หวังว่าตอนที่จะได้ปิดคลิปจริงๆแล้วนะ ถ้าสมมติว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และบอกเลยว่าคลิปอียิปต์ของวิวน่าจะยังไม่หมดที่คลิปนี้แน่ๆเพราะมันเยอะมาก เอาเป็นว่าคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร จะพาไปดูอะไรว้าวกว่านี้ไหม ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นอกจากเราจะเจอรถติดที่อียิปต์แล้ว โดนคนเบียดที่อียิปต์แล้ว เราก็ยัง ติดอูฐด้วยจ้ากลับบ้านไม่ได้จ้า ติดอูฐจ้า เดินทางไหนแล้วจ้าอูฐติดไฟแดง